สวัสดีครับพี่น้องครับอาจารย์ หลังจากเมื่อวานนี้ได้สองแต้มมื้อนี้ ผมพาเจ้าบิ๊กซี่ครับนกฝึกอีกตัวหนึ่งครับเป็นนกเสียงใหญ่คู่อ่าง เอามาใส่ไว้พูนครับพูน ต้นหั่ง ออกจากบ้านมากับประมาณจักโลครับสองโลนี่แหละ ลัดระหว่างเกิงกลางกับบ้านห้วยประโดบ้านพญายเถียน พอดีใส่ไว้แล้วมีนก ตีตะไลมาทางพี่ครับอาจารย์ สองตัวครับตัวหนึ่งเสียงกลางตัวหนึ่งเสียงหน่อยเขาห่วมต้น สู้กันโดนเติบครับ ผมก็ไม่อยู่เถียงติดหนทางนี่นะ สู้กันโดนเติบมานี่ เสียงเงียบไป นกป่าออก เสียงเจ้าบิ๊กซี่ก็ขันยุ่นไม่อีก หลังจากนั้นแล้วก็เสียงคู่ตัวเดียวครับบัดนี้ ยังเสียงนกเสียงน้อยๆเนี่ยเข้าไป คู่ตัวเดียวโปนโปนโปโปนโปนโปเพิ่นเป็นนกเสียงใหญ่ คู่อ่างคาล่มครับ อันนี้เสี้ยนแอปก็เลยมาหาบัดนี้ครับมื้อนี้วันพระนี่ เสี้ยนแอปก็เลยออก มาหาแต่ว่าบ่ได้เอานกมานำดอกออกมาเล่นมันอยู่ไกลๆนี่ บ้านอยู่ไกลๆนี่ครับบ้านเซียนแอป เพิ่นก็เลยออกมาหาพ่อใหญ่บ้านนี้ ก็เลยมีนกตัวหนึ่งสองกุกมาขันอยู่นี่ครับใกล้ๆเถียงนี่ นี่ มาขันอยู่นี่ละเนี่ย ก็เลยให้เพิ่นไปเอานกลงครับบ้าน เพิ่นจะไปเอานกลง มาย้ายมาใส่นี่ สิเป็นยังไงแต่ว่าช่วงนึงเป็นคู่สุดท้าย จนจนโจจนจนโจสิมีนกเข้าไปบ่ ก็ลุ้นน้ำกันครับกับเจ้าบิ๊กซี เพิ่นสิจัดแต้มสองเลยบ่ ให้เสี้ยนแอปแปลวไม้แล้วพุ่นพุ่น พุ่นไกลๆพุ่นครับพุ่น พี่น้องอืม เสี้ยนแอปกำลังเอานกลงมาครับ จักสิเป็นแนวใดครับ ตอนมาเที่ยวแรกก็บ่ได้ อัดคลิปตอนมาหรอกครับมันมืดมันครึ้มครับอาจารย์เดี๋ยวนี้ เบิ่งแต่ข่าว ทางชายแดนพุ่นละให้กำลังใจพี่น้อง ผู้อยู่ติดชายแดนโอ้ยเห็นอกเห็นใจเพิ่นครับอยู่ติดชายแดนยากลำบาก เกิดการปะทะกันแล้วก็ได้ มื้อนี้ผมติดประชุมครับเร่งด่วนตอนบ่ายครับก็เลยได้ออกมาช่วงเช้าหลังจาก ทำบุญใส่บาตรแล้ววันพระใหญ่ครับมื้อนี้ เอาพี่น้องเซียนแอปมาแล้วครับเอานกลงมาแล้ว มันบอกขันไว้สั่นเพิ่นเลยไปเบิ่งเพิ่นสิย้าย เอาเป็นแนวใดเสียงคู่บัดสุดท้าย เฮ้อ
คือนกเลี้ยงลูก
เรียบร้อยโมเมน เอาแล้วครับเพิ่นจัดแต้มให้อีหลีครับพี่น้องเอ้ย ลอตีนบ้านหมานหมานเลยครับกับเจ้าบิ๊กซี
แต้มสอง
เอ้ยแต้มที่สองของเพิ่นครับออกน้ำเพน้อยนี่เป็นเทือที่สามบ่วะ <laughs> สามหรือเทือที่สี่นี่แหละครับเอาออกฝึก เพราะว่าผมมีนกฝึกอยู่หกตัวครับ เอาปลดก่อนครับพี่น้องหมานหมานครับ อันนี้เสี้ยนแอบเพิ่นออกมาเล่นน้ำพ่อใหญ่ว่าซั่น เอาขนมมาส่งว่าซั่นย่านพ่อใหญ่หิวครับ เลยเพิ่นก็เลยทำหน้าที่แปลวนกบาน เอาหมานครับ ช่วงบ่ายติดประชุม นี่ล่ะคือบ่แกล้ง ไล่น้อยๆครับ โอ้ย นี่ ไล่น้อยๆที่ที่ซีเมนต์ตัวเสียงน้อยนะครับตัวเสียงกลางมันเห็นมันบินออก ซีเมนต์ตัวเสียงน้อยล่ะ เอาแต้มที่สองของเพิ่นครับในการฝึกสามถึงสี่เทื่อนี่ล่ะ โดนๆออกทีหนึ่งครับสำหรับเจ้าบิ๊กซี เบิ้งโสมหนาเพิ่นเนี่ย นี่ครับพี่น้องโสมหนาเจ้าบิ๊กซีครับ เป็นนกเสียงใหญ่ค่าล่มคู่อ่างเกือบตลอดพุ่นละครับพี่น้อง เพิ่นมีขนขาวอยู่หลังมหาหางนี่เส้นหนึ่งครับ เป็น ผมบ่เคยเล่นนกเสียงใหญ่ครับบ่มักดอกนั่นๆขนขาวครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับ มีเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่ามันคู่อ่างเกือบตลอดก็เลยเอา เอาน้ำเสี้ยนลิบเด้อครับนี่ก็ได้ ราคาหนักแน่ครับ <laughs> นกฝึก อยู่ลำไปหน่อยฝึกได้สองตัวครับเอาเอาเพิ่นไปใส่เบิ่งอีกครับมานี่สิเป็นแนวใด เอาห่อเขา ได้แล้วแต้มหนึ่งแล้ว
มันได้บักเชียงหน่อยครับ
ฮะมันมาอีกบ่ ต้นหั่งต้นบางใหญ่ได้ใส่เสียงดวงซื่อเด้
มาแล้ว
มายามสิมันใส่ต่ำๆก็ได้พี่น้องเอ้ยต้นใหญ่ๆก็ได้
ผมว่า เขาว่าต้องมีอย่างดีนะ
เออ มันก็สิบ่มี มองดีมองหมานอยู่มันอยู่บ่แต่ต้นมือ ให้มึงไปใส่มือให้กกสัตว์ตัวหังบ่มันจะเหยียบมึงก็ยังได้
จริงจริงจริงเสียงอ๋อ
อืมเอา เอาไปใส่ลองเมืองเที่ยงกับเมื่อดอกครับพากันออกมาประมาณสามโมงกว่านี่ล่ะ นี่ล่ะสิใส่ใกล้ๆนี่ล่ะสองกุกเสียงกลางมันมาอยู่นี่ ลองเบิ่งครับ